ไปคุณย่างไปพูดไปไกลๆไป
แม่อยู่กระทะเลยเด้อ เนื้อไปตั้งน้ำแม่
เว้าก็ เปิดเพลงซะก่อน ไม่เป็นไร
โอ้ไม่เห็นดูเบี้ยบ้าง
ที่เห็นมักหน่อยเลยถ้าเคยอยู่ วิดีโอตีนี่ ปลามัน นี่ปลามันเว้าได้บ่จุ่มนกนี่ตาลตาล
บ่ได้
ฮะเว้าเปิดเสียงวะนี่
เปิดเปิดเลย
ติ
การนี่คือป่ามันมาสูง
ปลามัน
โอ้ยไม่ไงจิ๋วต้องเล่า
ว่า เออกับเฝ้าอยู่นี่นะปลามันปลูกไม้นี่ซุปแปลงไม้นี่ ว่าล่ะ แปลงไม้เด้อนี่ ปลามัน นี่มันน้อยเด้อนี่มันน้อย ซุปมันน้อย สวมหัวเย็นมือแล้ว สวมหัวแล้ว สวมหัวเย็นมือแล้ว เป็นราคาหัวดีก็สิได้ย่นละ หลายหมื่นหลายนั่นย่นละ เนี่ย ซุมนี่ป้าน้อย ป้ามันน้อย น้อยแห้งก็น้อยงามแล้ว ท่วมหัวแล้ว จ้ะนี่ป้าใหญ่เด้อบ้านนี่ ป้าใหญ่ สี่ไร่ นี่ป้ามันใหญ่ ละ ปลามันใหญ่ ท่วมหัวแล้ว งามอยู่ คันหัวดีก็สิได้หลายหมื่นอยู่ นั่นละเนี่ย มันหัวดี สิได้เยอะละ งามอยู่ ปลามัน ท่วมหัว แล้ว คักอยู่ มันสิตายฝนมันหันบ่ตาย งามอยู่ ท่วมหัวเด้อนี่ไทยแบบ ท่วมหัวแล้ว คักอยู่ ปลามัน
ที่เคาน์เตอร์นะคะ
อ้าวก็จะไปยืนท้ายมุมใด สวมหัวแล้วไปไง เป็นราคาก็สิได้หลายหมื่นอยู่ กันมา